สวัสดีครับกับผมมาจากคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์ สาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยา นะคะวันนี้เราจะมาศึกษาเศรษฐกิจ กลางวัดกลางน้ำครับ ก็คือวัดวัดติโรอารามกันนะครับ ว่าเศรษฐกิจของวัดนี้เป็นยังไงบ้างครับ เอาละครับแล้วเราก็จะขึ้นเรือไปวัดกลางน้ำอะวัดติโรอารามกันนะครับ เราก็จะไปดูเศรษฐกิจที่วัดนั้นนะครับ ตาม ผมกันเลยครับ สวัสดีครับกับผมนายวรชิตสายล่านะครับ เป็นพิธีกรมานำเสนอ เกี่ยวกับเศรษฐกิจ นี่นะครับ วัดติโรโรกอาราม กลางกวานพะเยานะครับ ว่าเศรษฐกิจ กลาง เศรษฐกิจวัดกลางน้ำนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงกัน แล้ววันนี้ผมก็จะมานำเสนอในหัวข้อ รายได้ของ ผู้ประกอบอาชีพ ครับ แล้วก็มาอยู่กับ คุณลุงนะครับ สวัสดีครับ คุณลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
เสน่ห์
อะไรนะครับ
เสน่ห์
คุณลุงเสน่ห์นะครับ คุณลุงครับ ก็คุณลุงได้ประกอบอาชีพนี้มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
อ๋อทำนี่มา ที่นี่นะสองสองสามปี
สองสามปีแล้วครับ
อยู่ที่วัดทำมาหกปีแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อน
แล้ว คุณลุงทำอาชีพเนี้ยแล้วแบบมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ วัดกลางน้ำกวานพะเยานี่ประมาณวันละตกประมาณวันละกี่คนครับ
ไม่รู้ครับ ประมาณนี้นะ ถ้าวันธรรมดาอย่างนี้ก็ ห้าห้าสิบ ห้าสิบคนได้อย่างวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์อะไรก็เสาร์อาทิตย์ขึ้นไปก็เป็นร้อย ถ้าวันหยุด สำคัญสำคัญยาวๆก็เป็น ห้าหกร้อยได้อยู่ วันหยุดธรรมดาหยุดหลายๆวันนี่นะหยุดสักสามวันสี่วันเนี่ย ช่วงช่วงนี้มันหน้าฝนคนน้อยหน่อย ถ้าวันหยุดนี่มีเป็นร้อยอยู่ แล้วก็โน่นมันจะเยอะก็ สิ้นปีต้นปีพวกนี้มีทั้งวันมีทุกวันละ สิ้นปีต้นปีนี่นะ มัน วันนึงตั้งสามร้อยขึ้นได้อยู่วันวันนะ ช่วงนั้นนะ
ครับ แล้วแล้ว แล้วทีนี้คุณลุงมีอัตราค่า ค่าบริการเนอะลูกค้าแบบว่าคิดค่าบริการลูกค้าท่านละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทนะ
ท่านละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
แล้ว คุณลุงได้รายได้ต่อวันในการขับส่งผู้โดยสารนี่ประมาณต่อวันแบบวันละเท่าไหร่ครับ
เขาเขาจ้างเป็นรายวันนะจ้างจ้างวันละสามร้อย
วันละสามร้อยครับ
ตอนนี้สามร้อยแต่ก่อนก็สองร้อย สมัยปีปีที่ผ่านมานะ สองร้อยแต่ปีนี้ปรับมาสามร้อย
แล้วรายได้เนี้ยมันพอเลี้ยงจุนเจือครอบครัวแบบพอเลี้ยงครอบครัวได้ไหมครับ
เออมันอยู่ได้อยู่
อยู่ได้ครับ
อ่ามัน เงินเดือนลุงไม่ใช่มีแค่นี้
อ๋อ
เงินเดือนผู้สูงอายุก็มี <laughs> มีมีอีกต่อหนึ่ง พออยู่ได้วันสามร้อยเนี่ยอยู่ได้
ครับ ก็นะครับสัมภาษณ์คุณลุงเสร็จแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณลุงครับขอบคุณมาก
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหม